งำ ออกมากเลย ไอ้เหี้ย
ไปไหนอ่ะ
ไงวะลืมแล้ว
เดี๋ยวกันนะเฮ้ยจะไปไปไหนลืมได้ไงวะอันนี้ไงของโอ่งอ่างเขาบอกว่าคลองก็สะอาดขึ้นแล้วก็ตลิ่งก็สวยขึ้น
พอ มาครั้งล่าสุดก็หลายปีแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
ไม่สมัยนั้นตลิ่งยังไม่สวยคลองก็ดำ
เออวันนี้วันนี้มันมีงานวันเดียวใช่ไหม
สามวันหรือไงเนี่ยแต่ว่าวันนี้มันเป็นวันไม่รู้เหมือนกันไปดูเอาแล้วกัน
อ่า ไอ้เขียว
เฮ้ยไปนู้นเหรอข้ามเลย นั่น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 ข้างหน้านั่น
อ๋อเหรอ
ป้ายบอก
ป้าบอกว่างานมีแต่
อ่ะงั้นไปดู เฮ้ยเราต้องขึ้นมอเตอร์ไซค์คันนี้เปล่าวะ เนี่ย อะไร
เฮ้ยนี่มันนะสะพานหัน
สะพานหันไม่ใช่หันสะพานหัน
สะพานหันโบราณ
ใช่ป่ะ แบบอันนู้นใช่ป่ะอ๋อเมื่อก่อนเป็นบ้านอยู่บนสะพาน นี่ก็เลือกกินได้เลยเจ๊บวยสะพานหันสองสี่เก้าเก้าสถานีสะพานหันหรือ นู่นกุ้ยช่ายสะพานหันแต่อันนี้เรามาชิม ชิม
ข้ามหมูอบ
ข้าวหมูอบ
อืม
ไม่ลองชิมเลยนี่ดิกระดูกหมูว่าอร่อยป่ะ เออเอาทั้งอันเลยเดี๋ยวก็เอากระดูกออกมาทีหลัง เนี่ย
อืมอืมอืม
ฮะ
นุ่มเนาะ
นุ่ม
นุ่มมาก
ไม่เหนียว
มันมันมันหอมไหมวะ
ยุ่ยดี หอมกระเทียม
หอมมันมันมันหอมกลิ่นกลิ่นเหมือนกลิ่นตุ๋นตุ๋นกับเครื่องจีนนะ
นะ กระเทียมเครื่องจีน
อืม
น้ำแกงเป็นไง
อืม น้ำแกงอร่อยอร่อยอารมณ์เหมือนกินซุปไก่ให้ไก่เยอะมากอันนี้เส้นอะไรนะ
ไม่ใช่หมี่โป๊กอ๋อมันมีความเป็นหมี่โป๊กเล็กๆมันแบนๆเส้นแบน
อ๋อไอ้นี่ใบอะไรเนี่ย ใบอะไรวะเพราะฉะนั้นกินกันดีกว่านะ อืม
อันนี้เออเป็น เกิดปีกระต่ายเหรอ
นี่ไง
อ๋อ
อุ้ยนี่ก็แกงตัวเองแล้วเกินแหม
อันนี้ปานีเขาเรียกว่าอะไรปานีปุรี
ปานิปุรีจ้ะ
อ๋อมีใส่อะไรนะมัน
อันนี้อันนี้มัน ทั่วเขียว
ถั่ว
อ่า
แล้วก็ใส่อะไรนะนั่น
ใส่อันนี้ มะขามหวานอันนี้ใบสะระแหน่
อ๋อ
เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานแซ่บๆอ่าแซ่บๆอยู่
เปรี้ยวๆหวานหวาน เผ็ดเผ็ด เขาบอกว่า มาที่นี่
หยอกนี้
ต้องลองชิม
ปลาปุริ
ปารีปุริ หวานกับแบบเผ็ด เขาบอกวิธีการกินให้อร่อยต้องใส่แบบ
นี่ ใช่ใส่เยอะๆนี่เยอะๆนี่เยอะๆเลย
เยอะๆ อืม
นี่อย่างเงี้ยอืม
โอ้โหนั่นแหละเนี่ย
นี่คือกินมากาลี
มีมันมีถั่วเป็นไง
อืมเครื่องเทศ
นะ
เครื่องเทศเยอะ
ไม่ใช่เยอะ
อร่อยนะครบรสดีอร่อยนะโอเค
ชุดละห้าสิบ
นี่
เจ็ดเม็ด
เจ็ดชิ้นเจ็ดเม็ด
หยอดให้หน่อย
อืม
ง่ำ
งำ
คลองโอ่งอ่างในวันนี้สะอาดเหมือนเมื่อวันวานเมื่อ สองร้อยสามสิบ ปีที่แล้ว สายน้ำที่พักพิงของชาวไทยกับชาวไทยเชื้อสายจีนและอินเดีย ที่อยู่ร่วมกันได้เป็นหนึ่งเดียว สายน้ำแห่งการคมนาคมในอดีต ที่ทุกวันนี้เป็นจุดเช็คอินที่เที่ยวแห่งใหม่ของคนกรุงเทพ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย